สวัสดีครับนักตกปลานานาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปตกปลากันแต่เราจะไปหา
อืม
อะไรนะ หาง
หางบ
บไปตกปลานะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวผมพาไปหางบ อยู่หลังบ้านนะ นี่นะครับงบเราวันนี้ <coughs> นี่ นะครับ เราเลี้ยงกบไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับกบไปขาย วันนี้ลูกค้าสั่งมาหลายออเดอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้เราขายถูกๆนะ กิโลละ100นะถ้าใครให้ทำเราก็จะทำให้นะ
อืม
แต่ถ้าใครไม่ทำเอาสดๆ เดี๋ยวเราจับไปให้เลยนะครับ นี่ครับมาดูตัว สายกบของเรานะครับ บ่อ
ในวง
เนี่ยเราเลี้ยงกบใน ยางรถยนต์นะครับ ในวงยางรถยนต์ จริงๆขายไปเยอะนะครับ ปกติเยอะมากเลย อันนี้ขายไปเยอะละ นี่ครับใส่อย่างนี้ อ่ะ
เริ่มบาง ครับ
เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าก่อน โอเค อันนี้เราจับไว้แล้ว
อืม
นี่1 กิโลแบบนี้นะครับ เราทำไว้แล้ว นี่ เราทำไว้แล้วเดี๋ยวยกให้ดู1 กิโลแบบนี้นะครับ นี่
ทำประมาณนี้
เราทำให้แล้วนะครับ
ครับ
บางตัวก็มีไข่นะ บางตัวก็มีไข่ นี่1 กิโลนะครับ นี่100 บาทเท่านั้น100 บาทเท่านั้นนะครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
มาครับเดี๋ยวเราเอากบไปส่งลูกค้ากันนะครับ รถลูกค้า พ่อเด้อเจ๊เด้อพี่
สวัสดีกูรอมึงอะ ไปตีปลาหรือไปอะไรเนี่ยไปกระตึกกระติกอะไรไป
เอากบ ไปตีปลาครับผมเอากบมาส่งครับ
ไม่
100 บาทนะครับนี่นะครับ
เออ
เงินจากการ
เอาให้เมียดูเหรอ ไปตีไหนเนี่ย
ขายกบนะครับ ตีทุ่งกะโลพี่ครับเงิน100 บาทเราจะเอามา เปลี่ยนเป็นอาหาร มื้อนี้
ไปซื้อเลยเหรอ อะไรอ่ะ
เข้าดูเลย79แล้วอ่ะ
ตามงบตามงบ
เนี่ยครับได้แค่นี้ครับ7
เอาปลากระป๋องเพิ่มอีกอัน79อ่ะปลากระป๋องเพิ่มอีกอันนึง
บวก 25
เอาเป็นรสเผ็ดอ่ะ
รถเสร็จอันไหนวะกุ้งกุ้ยนี่เหรอ
นี่แน่นี่แน่อันนี้เพิ่มอีกอันนึง
ไป
ตามงบนะตามงบนะครับ
ครับตามงบครับ100 บาท
บวก25 104 บาทเอาเข้าเนื้อ
อ้าว
เข้าเนื้อครับ4 บาทเกิน
เข้าเนื้อ
เกินงบนิดนึงเกินงบนิดนึง
งบครับ 4 บาท
จะไปเสาร์อาทิตย์ไหนมันเลย
ไปนี่นะครับ
เกินงบไป4
จาก
บาทเนี่ย
เอากบมาแลกของ โอเค บายพี่
มัน
ไปลุยกัน เอากบไปขาย1 กิโลเราขายถูกเหมือนกันนะ100 บาทเอง นะกบ1 กิโล100 บาทถือว่าถูก เพราะว่าปกติตลาดเขาจะขายแบบกบทำนะ
แพงอ่ะ
120 130อ่ะ130ถึง150นะแต่เราขายแค่100 บาทนะครับเป็นกบเราเองนะครับ
ทำให้ด้วย
ทำไม่ด้วยเราขายไปหลายเจ้าเหมือนกันครับแต่เราทำงบแค่100 บาทเพื่อไปตกปลานะ น้านี่เอาตังค์ไปตกปลาเท่าไหร่ครับผมว่าไม่ต่ำกว่า500ว่ะ ใช่ไหม เพราะว่า มันต้องมีแบบ อะไรนะแอลกอฮอล์ไหม
ต้องมีแอลกอฮอล์
<laughs> มันต้องมีนะแต่วันนี้โน
แต่ร้อนๆอย่างนี้ไม่เอาครับ
แดดร้อนๆอย่างนี้เราโนแอลกอฮอล์นะครับ
เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวเป็น heat stroke นะ
มิสโต
I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
นายแห้งนะครับวันนี้มานายแห้ง2 คน
ขาดอาซูนะครับ
เออ
ไปเก็บผักหวาน
อยู่บนดอยเป็นไงบ้างรู้เนี่ย เดี๋ยวโทรไปหาอาซูเดี๋ยวโทรไปหาอาซู ขาดอาซูได้ไงแมตช์นี้ อาซูไปเก็บผักหวานจ้อย
Slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
ลองเดินเช็คหมายดูก่อนครับว่ามันมีปลาขึ้นปลาอะไรให้เราตกไหม แต่หมายสวยมากเลยนะ สวยมากนะมีผักตบอยู่นู่น แล้วก็ข้างๆก็สวยนะ เดี๋ยวสังเกตดูปลาก่อน ถ้ามีก็จะลงถ้าไม่มีเดี๋ยว ไปดูหน้าอื่นอีกที สวยหมายสวย แต่ช่วงเมษานี่อากาศร้อนมากนะครับถ้า ออกมาตกปลายังไงก็ เข้าร่มๆหน่อยดีกว่า เพราะอันตรายนะช่วงนี้แดดแรงมาก ถ้าไม่มีร่มก็รอเย็นๆรอดูก่อน
ยืนดูปลาก่อน มีปลาขึ้นเปล่า
ตี น้ำก็น่าจะลึกอยู่นะ น่าจะ3 เมตรได้เนาะ 2-3 เมตรได้เนาะ สวยสวยหมายสวยมากเลย แต่ไม่ได้เอาเลือดมา อู้
ขึ้น
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่นู่น ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่
ก็พอขึ้นหนึ่งละเห็นหนึ่งละ ช่วงยังไม่สายมากนี่ปลาช่อนไม่แน่นะอาจจะยังอยู่เนาะ นี่ไง ผักบุ้งนี่ไง อาหารเราอะไม่มีแห้วอะ ขึ้นอยู่นะ หรือจะลงนี้ก่อน ปลาช่อนน่าจะหุบเข้าป่าหมดแล้ว สายนิดนึงไม่ได้มาเช้า น่าจะพอมีตัวนะ ที่ผมเดินจนสุดมานี่มัน ขึ้น2ตัว3ตัวเห็นได้เห็นจะได้ แต่ไม่รู้จะเคี่ยวหรือเปล่านะ โอ้กัดอยู่ในนู่น กัดอยู่ในป่าตุ๊บเมื่อกี้เนี่ย โอ้ขึ้นอยู่ใหญ่อยู่ครับนะ ขึ้นอยู่ริมริมนู่น ต้องตีเข้าริมไหม ปลาชะโดนี่มันจะตกใจแล้วเข้าป่าไหม ถ้ามันไม่เคี่ยวผมว่า ไม่น่ามีปัญหานะ สวยๆเลย มาเดี๋ยวเรา ใช้เหยื่อสด ใช้เหยื่อสดไปตีเหยื่อโดยตรงก่อน อันนี้ผมใช้เบ็ดน่าจะ 2 โอไหม โอ้ 4 โอเลยนะน่าจะเป็น 4 โอนะ เกี่ยวปลาดุกนะครับ เนี่ยเกี่ยวปลาดุกแบบนี้ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ทุ่นนะเดี๋ยวลองตีใส่ก่อนถ้ามันขึ้นก็ตีใส่ก่อน แต่ถ้ามันไม่กินก็ลอง คงจะลองใช้ทุ่นดู นะโอเคเดี๋ยวไปลองกันครับไป ตีไปยังครับเนี่ย
ยังครับผม
ยังเหรอรออยู่ใช่ไหม
รอ เดี๋ยวรอนะครับมาขึ้นจิบ แล้วเราค่อยตี
อ๋อตีจิบก่อนใช่ไหม
นี่นะครับเหยื่อของเรา
อ๋อใส่อย่างนี้เลย
ใส่นี่เลย
สดๆเลยนะ โอเคไปเดี๋ยว ผมลองไปดูข้างหลังดู ไปเดี๋ยวเดินหลังเลยเรา พื้นที่ถามว่ากว้างไหม ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่เห็นมันมีตัวจิบไงก็เลย จะลองดูสัก2 ชั่วโมง นะ หมาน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  จริงๆก็ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ตีชะโดนะ ส่วนมากจะไปหาตีปลาช่อนช่วงเช้าช่วงเย็น ชะโดนานๆได้ออกหมายที แต่ช่วงเมษาเงี้ย ชะโดมันจะดุนะ มันจะปล่อยลูกคอกมันแล้วเงี้ยครับ จะดุช่วงเมษานี่แหละน้ำแห้งๆครับ น้ำไม่ได้ล้นตลิ่งเหมือนเมื่อก่อน แต่ถ้าน้ำอย่างนี้นี่ชะโดน่าจะดุกว่า บึงกะโล่นี่จริงๆนั่นนาเขาได้ไปเยอะนะ แต่เรามาตีเรา ยังไม่มีตัวให้ ลุ้นเลย ครับ ผมไม่ได้ใช้ทุ่นนะเดี๋ยวลอง ตีใส่ก่อน เดี๋ยวถ้ามันไม่กินค่อยใช้ทุ่นอีกทีนึง นี่ก็ไม่เอามา ตัวนี้ได้อยู่ มีร่มอยู่ ร่มไมยราบนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีร่มนี่ อันตราย ดีจังเลยปลาดุกนะ ปลาดุกกินยาบ้ามาเปล่าดีดเหลือเกิน รอขึ้นจิบค่อยตีใส่ ตอนผมเดินมาเช็คหมายมันขึ้นจิบอยู่นะขึ้นจิบ2 รอบ 3 รอบ เป็นหน้าเดียวนะที่มันมีเวิ้งเนี่ยครับ เนี่ยเป็นหน้าเดียวเลยที่มีเวิ้งนอกนั้นก็ผักตบล้อมรอบ หมายแบบนี้นี่ไม่น่าพลาด แต่ดีนะเพราะว่าที่โล่งๆแบบนี้ มันมีลมมีอะไรให้เราตลอด ดีที่มันแบบ ไม่ใช่ที่อับ ถ้าที่อับนี่แย่เลย มีลมมาตลอดเลยครับ อ้าวทำไมเงียบกิ๊บเลยล่ะ จะไม่จิบให้เห็นเลยเหรอ ต้องใช้คาถาประสังไหมเนี่ยถึงจะขึ้นเนี่ย พอจะมาตีจริงๆเงียบกิ๊บไม่เคยได้เห็นเลย สงสัยกลัวปลาดุก เมื่อกี้มาเดินเช็คหมายเห็นขึ้นอยู่ 2-3 ตัว เดินมานี่ขึ้นกลางน้ำแล้วก็มาริมนี้ตัวหนึ่ง โห ใหญ่มากอะ พอเอาปลาดุกมาเตรียมจ่อไว้นี่ สงสัยจะกลัว ช่วงนี้เที่ยงๆไม่เป็นไร ส่วนมากปลาพวกนี้มันจะกินบ่ายๆแล้ว โอเคเดี๋ยวไปพักก่อน เดี๋ยวมาใหม่ มันน่าจะพักผ่อน เหมือนเราร้อนแดดไม่ขึ้น
ขึ้นมาหายใจบ้างเลย
นายแห้งคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมวันนี้ครับ
วันนี้ได้ตัวแน่นอนครับ
ได้ตัวนะ
มีผลงานแน่นอน
อันนี้คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> คุณเคยได้ชะโดหรือเปล่าครับ <laughs> ลองดูนะ ได้ชะโดไหมเคยได้ไหม
ยังไม่เคยได้
หมายสวย และไม่ใช่อะไรนะที่หมายสวยเนี่ยก็คือมันมีร่มให้เราอยู่นะครับนี่ <laughs> มันมีร่มนะครับ
แต่ตรงนู้นแดด
มันเป็นที่โล่งเนาะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่โล่งไม่ได้บอกได้เลย โอ้ นู่น
ไหนวะ
กลางน้ำนู่น
เออ
โธ่ แต่ลมแบบมาตลอดเลย ดีมาก จริงๆเรามีต้องสามยังมีสามสหายนะครับปกติตกปลานะสามนานานะ มีน้าแห้ง อาซูนะครับแล้วก็ ผม3 คนจะมากันประจำวันนี้อาซูติดภารกิจนะครับ เมื่อกี้คอหาแล้วอยู่นั่นอยู่บนโคกอยู่บนดง
เก็บผักหวานกลางป่าบรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เป็นกำลังใจให้ เพื่อนที่ไปตกปลาด้วยนะครับ
แต่ไข่มดแดงผักหวานนี่น่าจะได้เมนูอยู่แล้ววันนี้นะ อันนี้นะเราอยู่ไม่ได้นะครับ
อยู่ไม่ได้ครับผม
ต้องหาที่ลงอันนี้จะทำอะไรตกสปิว
ตกสปิวครับ
จะมีปลาเหรอ
หน้านี้ ลองดูครับไม่เสียหาย
ตกสปิวนะทำไมมัด ปักเหรอโอ้ปักสแลง
แล้วก็
เออ อันนี้นาเขาจะตกสปิวนะครับสปิวปลาเล็กปลาหมอเปล่า <laughs> สปิวปลาหมอเปล่า
ที่สโตกแดก
อ่ะไป
เจ๋วไหม
เดี๋ยวแจ๋ว เจ๋วเลยแจ๋วเลย เราได้แล้วได้ล่มอย่างสวยเลย ลมก็ดีลมก็ดี จุดประสงค์หลักก็คือชะโด อันนี้รอ ที่สปิวปลาเล็กหินปลาเล็กมันขึ้นอยู่นะ รอ ใช้ เหยื่ออะไรนะเหยื่อลำ กับ อะไร เหยื่อลำเขาเรียกอะไรเนี่ย ไฮเกรดอ่ะ ไฮเกรดไฮเกรด
ไส้เดือน
ไฮเกรดกับไส้เดือน เผื่อมีตะพงตะเพียน มาโฉบมั่ง ความหวังสูงสุด มันขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ฝูงอาจจะเป็นชะโดเดี่ยว เพราะมันขึ้นนานๆขึ้นตวง ถ้าลมมานะโอเคแต่ถ้าลมไม่มาก็เรียบร้อย อู้ วิ่งปูดปูดเลย หนีดิ มาพักกินข้าวกันก่อนครับ เมนูของเราวันนี้ <laughs> กินข้าวกับมะม่วงสุก <laughs> คนจังหวัดไหนเนี่ย
นะ
<laughs> คนเหนือเหรอกินข้าวมะม่วงสุกนะโอ้ดูอร่อยด้วย นี่ครับกินข้าวกับมะม่วงสุก แล้วก็ปลากระป๋อง <laughs> ปลาก็ยังไม่กัดสักตัว
อร่อย
นั่งมาเกือบ2 ชั่วโมงนะ ปลาไม่เอาสักนิดเลย นิ่งกิ๊บ น่าจะเป็นช่วงเที่ยงเนาะช่วงเที่ยงปลามันน่าจะกัดยากอยู่ แต่เมื่อกี้มีแบบโอ้โห ทุ่นหายไปพักหนึ่งผมคิดว่ามันจะไปละไม่ไป เจอคนเผาป่าเผาไม่ อันนี้ไม่ทันว่ะ ถ่ายไม่ทันนะ แม่งจุดขี่มอไซค์อะไรนะเด มอไซค์อะไรนะ
ฟีโน่ สีม่วง
ฟีโน่สีม่วง
เออ
จอดมาแล้วจุดเลยอ่ะ จุดแล้วก็ไปเฉยเลย ไอ้ บ้า ข้ามมาฝั่งนี้นะ
ไม่ข้ามมั้ง
ดีที่เป็นคลองนะ
เออ
แต่มันจะไหลไปทางนู้นดิเนาะ มันจะไหม้ไปทางนู้น
อันนี้อะไรนะ
โอ้ยมัน เหยื่อสดกินยากเหมือนกันเนาะ ตูมตามไปเลยครับท่าน จะได้คลิปให้เพื่อนๆดูไหมเนี่ย โอ้ย ตีระยะประมาณ10 เมตรเอง ขึ้นอยู่นะมันขึ้นอยู่แต่มันยังไม่เอาอะ งงมันเหมือนกัน เหยื่อสดไม่เอา ต้องนี่แหละครับ เหยื่อปลอม <laughs> ปลายางนะครับ เหยื่อสดเงียบกิ๊บ มันน่าจะไม่เคยเนาะ ถ้าเคยมันต้องเอาดิ ปลาดุกก็เงียบกิ๊บ หาตีปลาจิบเอาช่วงเย็น ตื้อๆหน่อย ปลาจิบช่วงเย็น อยู่ครับ น่าจะชะโดกัด อยู่ครับ ไม่รู้ชะโดหรืออะไรนะ แต่กัดตู้มเลย ชะโดครับ ชะโดครับโอ้โห gripper ไม่ได้โอ้โหโอ้โห สงสัยจะแห้วแล้วครับด้านนะ ขึ้นอยู่นะ ชะโดมันขึ้นอยู่ กัดไปตัวหนึ่งก็ น่าจะไม่ทะลุ เริ่มให้แบบ ตอนจะยกแล้วมัน สะบัดออกได้ เสียดายเหมือนกัน ตัวก็ไซส์พอได้อยู่ 2-3 โลอยู่ ไม่ได้ใหญ่มาก เป็ดไม่ทะลุนะ ผมย้ำไป2 ครั้งนะก่อนจะเปิดกล้องอีกนะ ย้ำไป2 ครั้ง ก็คิดว่ามันทะลุไปละ ก็เลยไม่ได้ย้ำเลย อาจจนเข้ามาถึงแล้วถึงได้เปิดกล้อง แต่ก็ไม่อยู่ เสียดายครับค่ำแล้ว น่าจะ มีแค่นี้แหละวันนี้ เฝ้าทั้งวัน เห็นขึ้นอยู่นะ ขึ้นอยู่ตีใส่ก็เงียบ สงสัยต้องใช้เหยื่อใหม่ มาข้างหน้าเดี๋ยวลองใช้ปลาไหลดูครับ เหยื่อปลาไหล ลองดู เอาเลือดมาด้วยเดี๋ยวข้างหน้าเอาเลือดมาด้วยทริปนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับทริปหน้าคอยลุ้นต่อว่าเราจะล่าชะโดได้ไหม ทั้งเหยื่อปลอมเหยื่อสด ลองทุกอย่าง ผักตบสวยๆเลยนี่ โอเคครับทริปนี้จบแค่นี้ ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย